สวัสดีครับพบกับผมอีกครั้งนะครับกล่องคันเร่งไฟฟ้า Super Speed นะครับสำหรับใครนะครับที่กำลังสนใจนะครับกล่องคันเร่งไฟฟ้า Ai series ตัวนี้นะครับ หน้าตาแพ็กเกจเป็นแบบนี้นะฮะ เพื่อนๆสามารถดูวิธีการใช้งานได้ตามคลิปนี้เลยนะครับ สวัสดีครับสำหรับวิธีการใช้งานนะครับกล่องคันเร่งไฟฟ้า Super Speed นะครับกับ AI Mode นะครับกล่องตัวใหม่นะครับผม ตัวกล่องนะครับจะมี 2 ปุ่มให้กดนะครับเมื่อเราเริ่มต้นใช้งานนะครับตัวกล่องนะครับจะแสดงสัญลักษณ์ตัว A นะครับโหมด AI นั่นเองนะครับ เรากดโหมด1ครั้งนะครับ ก็จะเป็น Eco Mode นะครับ Eco Mode ปรับได้9 step นะครับ กด step ด้านล่างนะครับปุ่ม step ด้านล่างนะครับกดแบบนี้ไปนะฮะ กดไปถึงเลข9ได้เลยนะครับ อยากได้ความแรงประมาณไหนก็ แล้วแต่เราชอบเลยนะครับ มันจะวนที่เลข0นะครับ0ก็คือคันเร่งเดิมๆนะครับ แบบนี้นะครับ ถ้าเราต้องการที่จะลดตัวเลขนะครับให้เรากดค้างนะครับ กด step ค้างนะครับแล้วก็ปล่อยแบบนี้กดค้างแล้วก็ปล่อยนะครับจะลดนะครับถ้าเรากด1ครั้งแบบนี้จะเป็นตัวจะเป็นการเพิ่มนะครับ โอเคกดโหมดอีกครั้งหนึ่งก็จะไปที่ตัว S นะครับก็คือ Sport Mode Sport Mode ก็มี9 step เหมือนกันนะครับ วิธีการกด step ก็เหมือนกันนะครับกด1ครั้งก็จะวนแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ กดค้างก็จะลดค่านะครับเหมือนกันนะครับ กดปุ่มโหมดไปอีกครั้งนะครับ ก็จะกลับมาที่ AI Mode นะครับโหมดคันเร่งไฟฟ้ามี3โหมดนะครับก็ AI Mode Eco Mode Sport Mode นะครับ โอเคครับส่วน AI นะครับจะเป็นการปรับความแรงคันเร่งไฟฟ้าแบบอัตโนมัตินั่นเองนะครับตามชื่อเลยครับ AI Mode นะครับผม อยากได้แรงมากน้อยแค่ไหนเลือกได้เลยนะครับผมนี่คือวิธีการใช้งานนะครับคร่าวๆนะครับส่วนวิธีการใช้งานต่อไปนะครับเดี๋ยวไปคลิปต่อไปนะครับผมสวัสดีครับต่อไปนะครับมาดูวิธีการใช้งานในโหมดเดินหอบกันบ้างนะครับ ผมมี2ปุ่มนะครับแบบนี้นะฮะ วิธีการใช้งานโหมดเดินหอบนะครับให้เรากดปุ่มโหมดนะครับค้างไว้นะครับ ขึ้นตัว H นะครับปล่อยมือนะฮะ จากนั้นนะครับเท้าเราเอาออกจากคันเร่งไปเลยนะครับ เราเอาเท้าออกจากคันเร่งเลยครับรอสักครู่หนึ่งนะครับ เมื่อโหมดเดินหอบทำงานนะครับไฟตรงตัว H นะครับ จะออนขึ้นมาแบบนี้นะฮะแล้วก็ตัวเลขจะกระพริบนะครับตัวเลขกระพริบตัวนี้นะครับหมายถึงว่าอยู่ใน step เดินหอบเบอร์1นะครับ โหมดเดินหอบนะครับสามารถปรับตัวเลขได้ทั้งหมด16ตัวเลขนะครับก็คือตั้งแต่เบอร์0 1 2 3 4 5 6 7 8 9แล้วก็ต่อด้วย A B C D E F นะครับผมแบบนี้นะครับ ปุ่มโหมดด้านบนนะครับไว้ทำอะไรนะครับ ถ้าเรากด1ครั้งนะครับ จะขึ้นขีดด้านบนนะครับสังเกตรอบเครื่องนะครับเห็นไหมครับรอบเครื่องจะเพิ่มสูงขึ้นนะฮะ กดอีกครั้งนะฮะเห็นไหมครับ ปุ่มโหมดนะครับ ไว้สำหรับเพิ่มเสียงนั่นเองนะครับ ถ้าเราต้องการลดนะครับ ให้เรากดค้างแบบนี้นะครับ ขีดจะลงมาอยู่ด้านล่างนะครับ สังเกตดูนะฮะอีกครั้งนะฮะ เห็นไหมครับ รอบเครื่องจะลดลงมานะครับ ส่วนปุ่ม step นะครับ ก็จะเป็นการ เปลี่ยนตัวเลขนั่นเองนะครับ เห็นไหมครับ ตัวเลขเพิ่มขึ้นนะครับ ความถี่มันก็จะห่างขึ้นนะครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวลองเพิ่มเสียงขึ้นอีกนิดนะฮะ โอเค เดี๋ยวผมลองลดกระจกดูนะครับ ลดตัวเลขลงมาหน่อยนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วแต่เพื่อนๆชอบนะครับ ปรับได้เลยนะครับ เพิ่มเสียงอีกนิดนึงนะฮะเพื่อความคมชัดนะครับ ตรงนี้แล้วแต่รถเพื่อนๆด้วยนะครับ อาจจะอยู่ที่รถ modify มานะครับ remap มามีท่อด้วยก็ไม่เหมือนกันนะครับผม ส่วนวิธีออกนะครับ ให้เราเหยียบคันเร่งไปหนึ่งครั้งนะครับ เขาจะกลับมาที่ AI mode นะครับ หรือกลับมาโหมดคันเร่งไฟฟ้าที่เราเลือกไว้ก่อนหน้านะครับ ถ้าเราปล่อยเท้านะครับ ไม่มีการเหยียบคันเร่งนะครับ เขาจะวิ่งกลับมาโหมดเดินหอบแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเราต้องการที่จะปิดเลยนะครับ ให้เราเหยียบคันเร่งไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ จากนั้นนะครับให้เรากดปุ่มโหมดค้างนะครับ ขึ้นตัว H แล้วปล่อยมือแบบนี้นะครับ สังเกตเมื่อกี้จะขึ้นตัว F ด้วยนะครับ นั่นหมายความว่าโหมดเดินหอบนะครับ ได้ปิดไปแล้วนะครับ ไฟตรงตัว H ด้านล่างนะครับ ก็จะปิดไปแล้วแบบนี้นะฮะ เห็นไหมครับ โอเคครับ โหมดเดินหอบนะครับ มีอยู่เท่านี้นะครับ เดี๋ยวต่อไปนะครับ มาดูวิธีการใช้งานนะครับ กล่องคันเร่งไฟฟ้า Super Speed นะครับ ในโหมดกันขโมยกันบ้างนะครับ กล่องมี 2 ปุ่มนะครับ แบบนี้นะครับ ให้เรากดปุ่มโหมดนะครับ ค้างไว้ครับ จนเห็นตัว L จุดแล้วปล่อยมือนะครับ กล่องจะค้างอยู่ที่ตัว L จุดแบบนี้นะครับ ผมเหยียบคันเร่งสุดเลยนะครับ เท้าเหยียบสุดๆไปแล้วนะครับ เห็นไหมครับว่าจะเป็นการตัดสัญญาณคันเร่งไฟฟ้าออกไปเลยนะครับ ส่วนวิธีออกนะครับ ขอสงวนไว้สำหรับคนที่ได้รับสินค้าไปแล้วนะครับผม
สวัสดีครับ
โอเคในคลิปนี้นะครับ
ครับ
มาดูวิธีการใช้งานนะครับ โหมดปิดควันนะครับ ในกล่องคันเร่งไฟฟ้า Super Speed นะครับ ในส่วนของ AI Mode นะฮะ กล่องตัวใหม่นะครับผม ให้เรากดปุ่มโหมดนะครับ ค้างไว้นะครับ แบบนี้นะฮะ จนขึ้นตัว P จุดแบบนี้นะครับ ให้เราปล่อยมือได้เลยนะฮะ กล่องตัวนี้นะครับ ในโหมดปิดควันนะครับ สามารถจูนรอบได้ด้วยนะครับ เนื่องจากรถนะครับ ของเพื่อนๆแต่ละคันนะครับ มีปัญหาควันดำเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับ สาเหตุนะมาไม่เหมือนกันนะครับ อาจจะ remap มานะครับ อาจจะใส่กล่อง ยกดันมาหรือเปลี่ยนหัวฉีดมานะครับ ไม่เหมือนกันนะครับ ดังนั้นนะครับ การจูนรอบนะครับ จะเป็นวิธีได้ผลดีที่สุดเลยก็คือสามารถ เหยียบจนรอบตัดและควันไม่ออกได้เลยนะครับ รอบที่เราจะจูนนะครับ ผมแนะนำนะครับ ให้เพื่อนๆจูนไว้ที่รอบเบิ้ลตัดเลยนะครับ อย่างคันนี้นะครับ เบิ้ลตัดอยู่ที่รอบ 4,000 นะครับ ให้เราเซตรอบไว้ที่รอบ 4,000 เลยนะครับ โอเคนะครับ วิธีการก็คือเข้ามาเจอ ตัว P จุดแบบนี้นะครับ ให้เรากด 2 ปุ่มนะครับ พร้อมกันนะฮะ1ครั้งแบบนี้นะครับเขาจะขึ้นสัญลักษณ์2ขีดด้านล่างแบบนี้มานะครับสำหรับใครที่เปิดใช้งานครั้งแรกนะครับ เข้ามาที่ P จุดนะครับ ก็จะมีสัญลักษณ์แบบนี้รอเลยนะครับ ส่วนกล่องใบนี้นะครับ ได้เซตไปแล้วนะครับ แต่อันนี้ผมทำให้ดูอีกหนึ่งรอบนะครับนั่นหมายความว่าถ้าเราเซตไปแล้วนะครับ ควันยังออกอยู่นะครับ เราสามารถ กดนะครับ2ปุ่มแบบนี้นะครับ เพื่อทำการเซตรอบใหม่ได้นะครับ กี่ครั้งก็ได้นะครับทำซ้ำๆได้เลยนะครับ รอบแรกนะครับ เราอาจจะจูนไว้ที่ 2,000 รอบนะครับ อันนี้ผมสาธิตนะครับที่ 2,000 รอบแบบนี้นะครับ เพื่อให้ดูการทำงานนะฮะ จากนั้นก็กดปุ่มโหมด1ครั้งแบบนี้นะครับ เรียบร้อยฮะ เราลองเหยียบคันเร่งดูนะครับ เดี๋ยวผมลองเหยียบคันเร่งสุดไปเลยนะครับ นี่ผมเหยียบสุดเลยนะฮะ เห็นไหมครับ รอบจะตัดอยู่ที่ประมาณ 2,000 ตามที่เราเซตไว้นะครับ ถ้าเราต้องการจะเซตรอบใหม่นะครับ ให้เรากด2ปุ่มพร้อมกันแบบนี้นะฮะ รอบนี้นะครับผมลองเซตไว้ที่ 3,000 ดูนะครับ โอเค อันนี้ผมทดลองนะฮะ จริงๆผมต้องตั้งไว้ที่รอบ 4,200 นะครับ รถผมนะฮะ ผมเหยียบสุดนะครับ เห็นไหมครับ เหยียบสุดเลยนะครับ จมๆเลยนะฮะ เห็นไหมครับ เนี่ยหลักการของการจูนรอบนะครับ แบบนี้นะครับ ต้องการที่จะจูนรอบใหม่กด2ปุ่มพร้อมกันแบบนี้นะครับ ส่วนวิธีออกนะครับ เดี๋ยวผมจะแจ้งอีกคลิปหนึ่งนะครับขอสงวนไว้นะครับ วิธีออกสำหรับโหมดปิดควันและกันขโมยนะครับสำหรับคนที่ได้รับกล่องไปแล้วนะครับ